ครับวันนี้มาดูควายสวยๆครับ นี่ครับตัวละห้าแสน นี่ครับสุดยอดเลยครับเนี่ยวันนี้ได้เป็นบุญตาได้เห็นควายสวยๆครับเนี่ยครับกับเจ้าของรูปหล่อครับสุดยอด ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับ มาเจอควายตัวละห้าแสนครับนี่ครับ เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวยังไงเราก็ไปดูอยู่ที่ วาริชภูมินะครับก็ใครที่สนใจ เรื่องควายควาย <laughs> มาดูครับนี่ครับตัวละห้าแสนครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของ อ่าครับผมสวัสดีครับพี่บิ๊ก
สวัสดีครับผม
อ่าบิ๊กอ่าสวัสดีครับอุ้ยควายสวยนะบิ๊กเนาะเอ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
อสายพันธุ์นี่มันเป็นพันธุ์อะไรครับบิ๊กครับ
เอ่อตัวนี้นะครับ
ครับ
คือเป็นควายเป็นควายงาม
อืม
ในอุดมทัศนีพ่อของเขานะครับจะเป็นสายเป็นเป็นปังแปดริ้วนะครับสายก็คือสายทองสุกนะครับ
อืม อื
ทวดเขาจะเป็นทวดทองสุก
ม
เป็นเหล่าทางอุทัยธานี
อ๋อ ครับ
ครับผม
โอ
ส่วนแม่ของเขานะครับจะเป็นสายเพชรอุดร
้ อืม
ครับผม
สวยมาก
ตัวนี้เขาจะได้โครงสร้างกระดูกโครงสร้าง ของอาสายอุทัยธานีเยอะครับ ตัวนี้
อื ม
หน้าโครงหน้าเขาอุทัย
อ่า
ลำตัวอุดร
แสดงว่าบิ๊กนี่เป็นคนชื่นชอบในเรื่องของการเลี้ยงควายหรือยังไงในความชอบเพราะว่า
ใช่ครับ เป็นความชอบตั้งแต่เด็กๆ
ใช่ไหม
แต่ถึงได้มีโอกาสได้มาจับเนี่ยครับ
อืมสุดยอดเลยนะครับนี่
<laughs> ครับผม
ตัวเท่าไหร่ที่ซื้อมา เริ่มต้นเลยตอนซื้อมาตอนนั้น
เริ่มซื้อควายครั้งแรกเลยซื้อควายห้าแสนเลยครับ
นี่
คือตอนนี้คือควายควายใหญ่ควายงามบ้านเรามันมันน้อยลงครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็ คือส่วนมากเห็นแต่ควายเล็กๆแถวบ้านเรา
อ่าใช่ใช่
ทำไมควายใหญ่ๆบ้านเรามันหายไปไหนหมดเราก็เลยก็เลย
ครับ
อยากมาเรียนรู้อยากมาพัฒนาเพาะพันธุ์สายพันธุ์
อืม
ขึ้นมาครับ
อ๋อเป็นสายพันธุ์จากไหนครับหรือยังไง
อ่าสายพันธุ์จริงๆเป็นสายพันธุ์ไทยเลย
ที่ พันธุ์ไทยแท้เลย
ใช่ครับ คือลักษณะควายงามตามอุดมทัศนีก็คือต้องต้อง
เป็นยังไงบ้าง
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
แก้มจ้ำ
มีอ่องสามเส้นสองเส้นหรือเส้นเดียวก็ได้นะครับควายงาม
อืม ครับครับ ครับ
ส่วนขาจะเป็นถุงเท้าขาว
ขา ขาจะออกขาว
ใช่ครับถุงเท้าขาวทั้งสี่
อ๋อ
ครับ ลำตัวก็จะเป็นสันสันประคอข้อประเข็งถ้าผู้เฒ่าเก้าเข้าห้องครับ
ครับ อืม เอ อตามภาษา
<laughs> สัน ใช่ครับสันประคอข้อประเข็งครับผม
อื ม
อ่างก็จะเป็นอ่างหนู
ครับ
ท้องหนูจะเป็นท้องขาว
อ๋อ
ครับผมอ่างลึก
อืม
ลำตัวลึก ก้นใหญ่
ก้นใหญ่ด้วย
ครับ
อืม
เนื้อก้นจะใหญ่ครับ
ครับ เป็นตัวผู้ด้วย
ใช่ครับผมไข่เพียงกัน
อ๋อ เออ
ครับผมโคนหางใหญ่
อ่า นี่เหมือนช้างเลย
นะครับ ใช่ครับมือปิดไม่มิด
เออโอ้ย นี่คือ
โคนหางยาว
ครับครับครับ
ครับผม
นี่คือควาย
นี่คือควายงามควายใหญ่
ควายใหญ่ชื่นชอบ
ใช่ครับนี่คือพ่อพันธุ์
คนไม่เด็ดจริงๆไม่ซื้อนะครับตัวละห้าแสน
ครับ
<laughs> รถคันหนึ่งเลยนะโอ
ใช่ครับผมรถ้คันหนึ่งเลย
นี่ครับนี่ครับดูรูปลักษณ์นี่ครับแล้วแล้วบิ๊กที่เลี้ยงมานี่
ครับ
สายพันธุ์ที่ซื้อมาซื้อซื้อมาแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เลี้ยงได้กี่กี่กี่เดือนกี่ปีแล้ว
อ่าผมเริ่มเลี้ยงนะครับเป็น
ครับ
จะบอกว่ามือใหม่เลยไหมมือใหม่แบบใหม่ซิงๆเลยนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ผมนี่แต่ก่อนทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์
ครับ ครับ อ่า
ก็ทำแม็กทำยางนะครับทางบ้านเขาก็ทำธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทด้วย
ครับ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  อ๋อ
แต่ด้วยความรัก
นี่
อ่าด้วยความรักสัตว์แล้วเราเห็นว่าควายใกล้สูญพันธุ์เลยอยากอนุรักษ์ไว้
นี่ ครับ ครับ อ๋อ
ครับ และราคาควายตอนนี้ก็ราคาสูง
อืม
ครับ คือพูดง่ายๆตอนนี้คือ
แล้ว ครับ
อ่าถ้าเป็นตลาดควายงามตอนนี้ลูกควายต้องมี ตัวละแสนขึ้น
อืม
เดี๋ยวนี้ครับ
อืมอืมตัวนี้
ราคา
ก็คือเราผสมพันธุ์เราเอาเชื้อจากตัวพ่อ
ใช่ครับผมถ้าลูกควายเขาพัฒนาออกมาสูงใหญ่ยาวได้ลักษณะควายไทยครบหมดทุกอย่าง
ตอนนี้ อื
เดี๋ยวจะมี
ม
เขามาให้ราคาเองโดยอัตโนมัติครับ
อ่าแล้วแล้วตอนนี้บิ๊กได้ผสมพันธุ์ตัวนี้หรือยัง
<laughs> ตอนนี้ผสมไว้
อ๋อกับ
จริงๆจริงๆก่อนหน้านี้นี่
แม่พันธุ์มีส่วนสำคัญไหม
ครับมีมีไม่ไม่
หรือว่า
ไม่เกี่ยวครับคือ
เราต้องเอาสายพันธุ์เดียวกันไหม
การพัฒนาจากแม่บ้านๆก็ได้ขึ้นมาเป็น
อ่า
อ่าเป็นควายกลางเป็นควายใหญ่แล้วเรามาพัฒนาใส่พ่อที่ใหญ่ขึ้นมาไม่ใช่ว่าพ่อนี้นะครับจากลูกพ่อนี้ก็พัฒนาจากพ่ออื่นมาใส่
ครับ ครับ อ๋อ
มันก็จะพัฒนาให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่าอาอ๋อจะเป็นประมาณนั้น
ใช่ครับ
ก็คือแต่ตอนนี้ถ้าใครอยากอยากได้สายพันธุ์นี้ติดต่อบิ๊กได้
ได้ครับได้ใครชอบใครชอบสไตล์แบบผม
เดี๋ยวผมจะห้อยเบอร์บิ๊ก อ่าสไตล์นี้ใช่ไหม
ใครชอบแบบผมอ้วนๆหนาๆ
เอออ๋อ
อ่าอ่างลึกๆอย่างเงี้ยครับอ่าจะมีหลายสไตล์
อืม ถ้าสมมุติว่า ตอนนี้ราคาตัวเจ้าตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเราขายเนี่ยราคาเขา ตั้งอยู่ประมาณเท่าไหร่ หรือว่ายังไงบอกไม่ได้
<laughs> คือ
<laughs> มันบอกไม่ได้เนาะ
ยังไม่ขายอะครับตอนนี้ให้ราคา
ยังไม่ขาย รักอยู่รักให้ราคาไหม
ใช่ครับ
เออแล้วชอบเนาะ
ใช่ครับ
อืมมีความสุขอยู่กับอยู่กับเขา
ใช่ครับ
เห็นเขาอิ่มเห็นเขานั่นก็รู้สึกดี
ใช่ครับ
นี่แหละครับอืมสุดยอด
ต่อไปก็มาพัฒนาคือให้ให้เกษตรกรแถวแถวโซนวาริชนะครับ
รูปลักษณ์ ครับ
เอ่อได้มาพัฒนาควายให้ใหญ่ขึ้น
อื
ครับ
มตัวนี้เลยจะเป็นจะเป็นตัวแรกของวาริชภูมิ
จาก ใช่ครับ อ่า
น่าจะเป็นตัวแรกของวาริชภูมิใช่ไหมมีไหมมีอีกไหม
ก็ก็มีมีมีหลายตัวครับมีหลายตัวอยู่ใช่ครับมีหลายตัวอยู่
มีหลายตัวอยู่ไหม อ๋อมีหลายตัวอยู่มีหลายเจ้าอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ก็คนละสายพันธุ์คนละพ่อพันธุ์ อ่าคนละแม่พันธุ์
อ๋อ ถ้าพูดถึงราคาเนี่ยราคาตัวห้าแสนเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปนะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ตัว
ควายตัวนี้ที่มาที่ไปทำไมล่ะครับ
ครับ อ่า
คือเขาเคยเดินสนามงานประกวดสีธาตุมาแล้ว
อ๋อ
ครับมีถ้วย
มีถ้วยแล้ว
การันตี
การันตีเรียบร้อย
ใช่ครับว่าเขาเดินประกวดติดหนึ่งในสาม
อ่า
อ่าแล้วก็ หนึ่งในการจ่ายลูกของเขาคือผมไปเห็นการจ่ายลูกเขาดีมากเลย
ครับ
คือลูกเขาจะ พัฒนาจากแม่เล็กๆให้ใหญ่กว่าแม่
อืม
คือพ่อเขาส่งกระดูกโครงสร้างดีครับตัวนี้
อืม ครับครับ
ทำให้มาปรับพื้นฐานจากควายแม่เล็กๆมาเป็นควายใหญ่ได้
ครับ อ๋อ
ครับผม
ก็เลยสามารถเพราะว่ามันรูปลักษณ์มันสวยมากผมก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็นวัวตัวละห้าแสนควายละห้าแสนครับ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ แต่ก็ อยู่ทางสีธาตุพอดีควายตัวนี้ผมไปเอามาจาก
อ่า
ฟาร์มภูมินนะครับทางสีธาตุ
อ๋อทางศรีธาตุอุดรใช่ไหม
เป็นใช่ครับเป็นเกี่ยวกับทางพ่อเสมียนหมายชัยที่เขาเล่นควายงามทางนู้นครับผม
อ่าก็ก็เลยได้มา
อ่าได้มาว่าพ่อเสมียนแกก็มองเห็นแล้วแกก็บอกว่าได้ตัวนี้มาก็สุดยอด
อืม อ่า อืมเออเยี่ยมยอดเลยครับแล้วการให้อาหารเขาเป็นไงบ้างครับถ้าเป็นควายในอาหารตอนเช้า
<laughs> ครับ คือควายงามตอนนี้คือบางคนเขาจะเลี้ยงปล่อยทุ่งปล่อยอะไรนะครับแต่ของของผมนี่ก็จะเลี้ยงอ่า
นะครับ
ช่วงกลางวันจะให้
อืม
ช่วงเช้าให้ให้เฟืองนะครับให้เฟือง
อ่าให้เฟือง
แล้วก็ตอนกลางวันให้นอนครับ
อ๋อตอนวันนอน
ผมจะเน้น เน้นกินกลางคืน
เน้นตอนกลางคืน
ครับเน้นกินกลางคืน
อ๋อเขาจะเน้นเรื่องการให้ตอนนอนตอนกลางคืน
ใช่กลางวันกลางวัน
ตอนดึกมีให้กินไหม
กลางวันนอนครับกลางคืนกิน
อ๋ออ๋ออ๋อกลางคืนจะกิน
ใช่ครับ
อื
บ่ายๆสายๆค่อยลงไปแช่น้ำเล่นน้ำอาบน้ำ
ม อ๋อเป็นกิจวัตรของเขาเลย
ครับผม ใช่ครับ
แสดงว่าบิ๊กต้องดูแลเขาอยู่อยู่ตรงนี้เลย
ก็ดูแลทุกวันครับ
<laughs> เป็นเนี่ยครับวัยรุ่นมาใหม่ๆเลยครับชอบเลี้ยงวัวเลี้ยงควายควายเราตัวละห้าแสนนะครับ <laughs> ผมก็เป็นครั้งแรกที่วริชภูมิครับบ้านที่เราอยู่นี่คือที่ที่ไหนบ้านอะไรเนี่ย
อ่าโคกตาดทองครับ
โคกตะทอง
ครับอำเภอข้อเขียว
เอาตำบลคอเขียว
ครับผม
อำเภอวาริชภูมิสกลนคร
ใช่ครับผมใช่ครับผม
เนี่ยครับเนี่ยครับเป็น สายพันธุ์ควายไทยสวยๆสวยมากรูปลักษณ์ แล้ว เขางอแงไหม
ไม่ครับเขาเชื่องครับ ลูกเขาก็เชื่องครับ
อ๋อ อื
ลูกเขาเชื่องทุกตัวเลย
ม อืมโรคภัยไข้เจ็บเขาเป็นไง
<laughs> แข็งแรงครับไม่มีปัญหา
มีการ ฉีดยาฉีดอะไรไหม
ผมทำวัคซีนไว้หมดครับตัวนี้จะมีปากเท้าเปื่อยคอบวมไว้สามเดือนเราฉีดทุกครั้ง
อื ม
ทุกสามเดือนเราต้องทำวัคซีนไว้ครับ
อ๋อก็ต้องทำวัคซีน
ใช่ครับ
นี่ครับเขาไม่เขาไม่กลัวเลยเนาะเขาแบบ
วิตามินใช่ครับพวกมีวิตามินถ่ายพยาธิทุกสามเดือนครับผม
อ๋อมีวิตามินให้ อืม ถ้าสมมติว่าคนเขาสนใจเรื่องการทำเชื้ออ่ะอยากผสมกับตัวเนี้ยเราจะมีวิธีการติดต่อยังไงกับบิ๊ก
ครับ อ๋อตอนนี้ก็มีคือผสมตัวนะครับ
ครับ
ผสมตัวก็ตอนนี้เข้ามาผมคิดค่าผสมอยู่ที่ สองพัน บาท
อ๋อจนติดใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับรับประกัน
อ๋อมาได้เลยครับเนี่ยครับ
รับประกันครับผม
เดี๋ยวจะผมจะห้อยเบอร์บิ๊กไว้อ่าจะห้อยเบอร์บิ๊กไว้
<laughs> ครับผม แล้วต่อไปก็คือจะรีดน้ำเชื้อครับ
ก็คือ อ๋อรีดเอง
อ่าไม่ครับเราเราเราเอาไปรีดที่ศูนย์มาตรฐานน้ำเชื้อ
อ๋อ อ๋อ
ของวัวควายเลยครับ
อ๋อเราก็รีดน้ำเชื้อแล้วก็ใครสนใจก็ทักมาได้เลย
ใช่ครับ
ส่งทั่วประเทศไหมถ้าเป็นหัวเชื้อ
ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศนะครับเนี่ยครับเป็นสายพันธุ์ที่ดีมากก็คิดว่าการันตีรับรองได้เพราะว่ามีเขาเคยแข่งขันมารู้สุดยอดเลยครับเนี่ยครับ
ครับผม นะครับการจ่ายลูกเขาดี
มีชื่อไหมมีชื่อไหม
ตอนชื่อขุมทรัพย์สกลครับ
ขุมทรัพย์สกลนคร
ใช่ครับ
นี่ครับขุมทรัพย์สกลนครครับ ที่เราตั้งชื่อนี่คือชื่อที่เราตั้งเองไหม
อ่า
หรือยังไงมันเป็นมาจาก
เป็นเป็นชื่อที่ผมอยากผมชอบครับชอบชอบ
ทาง <laughs> พี่บิ๊ก
คุมทรัพย์
บิ๊กชอบเออบิ๊กชอบเอง
คุมทรัพย์เหมือนคือก็เหมือนว่ามีเงินมีทองนะครับ
อ่าเนาะสวยมากเลยครับนี่ครับ
<laughs> ขุมทรัพย์
สุดยอดรูปลักษณ์ฟันสวยด้วยนะ
ครับ
อ่าดูนี่ครับเขาไม่งอแงด้วยนะครับไม่กลัวเราด้วยผมก็กลัวอยู่นะ <laughs> แต่ว่าก็เนี่ยครับได้มีบุญตามาชมควายสวยครับตัวละห้าแสนพี่บิ๊ก แล้วโรงโรงเลี้ยงเราล่ะครับพี่บิ๊ก
ครับ
สำหรับโรงเลี้ยงเป็นไงบ้าง
โรงเลี้ยงเหรอครับเราเราเราก็
อ๋อโรงพักของที่เขาให้เขาอยู่ อันนี้ก็คือเป็น เราก็เป็นประมาณนี้เลย
ใช่ครับเป็นคอก
อื ม
แต่ต่อไปก็คือจะเอาลงไปไว้นาครับ
ครับ
กำลังอ้อมรั้วนาอยู่ประมาณสามไร่แล้วก็จะเอาไว้ปล่อยเขา
อ๋อ
ให้เขาได้เดินออกกำลังกายครับ
อื มอืม ขี้ควายก็เป็นราคานะอืม
อ่าใช่ครับตอนนี้กระสอบหนึ่งขี้ควายงามน่าจะกระสอบละ
ป่ะ
ห้าสิบบาท
เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อขี้ควายงาม
ใช่ครับ
อาหารก็คือเป็นหญ้า อันนี้เป็นตัวเสริมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
เป็นฟางเน้นฟางหน่อย
กินฟางเน้นฟางก็ยังมีควายเล็ก
ครับ
ตัวนั้นเป็นควายไทยแท้
ใช่ครับ
ฝั่งโน้น
ใช่ครับ
อ๋อจะเป็นควายที่เป็นของไทยๆก็คือผสมกับตัวนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือผสมแบบธรรมชาติ
ใช่
อ๋อเขาเขาจัดการเองเลย
ผสมตัว ใช่ครับผม
อืมนี่ครับเป็นสุดยอดเลยครับในรูรูปลักษณ์รูปทรง ก็คนที่รักจริงๆอ่ะถึงชอบเล่นอย่างนี้นะครับพี่บิ๊ก อยู่ที่วริชภูมิครับ คอเขียววริชภูมิใครที่สนใจอยากได้พันธุ์นี้ นะครับก็ติดต่อพี่บิ๊กมาผมจะห้อยเบอร์พี่บิ๊กไว้ นะครับพอดีก็เป็นโอกาสแล้วก็เป็นช่องทางในเรื่องของการ ใครที่ชื่นชอบเรื่องควายนะครับเรื่องปรึกษาเรือได้เนาะบิ๊กเนาะ
ใช่ครับศึกษาได้ครับมาหามาเยี่ยมมาเยียนกันได้มาเล่น
นี่ครับสุดยอดสุดยอด อ่า มาเยี่ยมมาเยียน
มาหาที่คอกได้ครับยินดีต้อนรับใช่ครับผม
เออมาดูมาชม สุดยอดครับอยู่ที่
<laughs>
บ้านอะไรนะบ้านตาดอะไรนะ
อ่าบ้านโคกตาดทองครับ
โคกตาดทองตำบลค้อเขียวอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครถ้าเขาเข้ามาถึงบ้านเนี่ยบอกว่าบ้านที่มีควายสวยๆนั่นแหละครับมามีเจ้าเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า บ้านพ่อศักดิ์ควายงามครับ
อ่าพ่อศักดิ์ควายงามโอ้เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเอาต้องขอบพระคุณบิ๊กมาก
ครับผม <laughs> ครับผม
สุดยอดเลยครับนี่ควายครับสวยมากครับ
ครับผมครับผม
ชื่อเพื่อนชื่ออะไรนะ
ขุมทรัพย์สกล
ขุมทรัพย์สกลนครครับนี่ครับ รูปทรงสวยสุดยอดเลย แล้วบิ๊กมีความคิดยังไงกับการเลี้ยงควายตัวห้าแสนเนี่ย ตามความคิดตรงตรงๆเลยที่เราชื่นชอบ
คือผมผมผมชอบควายตัวนี้เพราะว่าคือมันมีสายพันธุ์มันมีเหล่ามีกอครับ
อืม
แล้วก็การพัฒนาสายสายพันธุ์ควายมันต้อง ต้องเป็นควายใหญ่
อืม
ครับ
อืม
ลักษณะต้องได้ตามตามเอ่ออุดมทัศนี
อืม
ครับผมแล้วก็การจ่ายลูก
ครับ
ครับ
อืมฝากถึงเกษตรกรเลี้ยงควายเป็นไงบ้างตามที่บิ๊ก บิ๊กต้องการยังไง
เกษตรกรใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้คือ คืออยากให้หัน
อืม
คนที่เลี้ยงควายบ้านๆ
อ่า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 
อ่าอยากให้พัฒนาให้มาเป็นควายใหญ่
อ่า อ่า
ควาย ที่มีเนื้อหนัง
ครับ
มีโครงโครงสร้างใหญ่เพราะว่าต่อไปนะครับ
ครับ
เวียดนาม
อืม
ต้องส่งออก อีกห้าปีข้างหน้าจะเป็นการส่งออกเนื้อ
อืม ครับ
ขุนของควายครับ
ครับครับ
เราต้องควายเราต้องได้ตันหนึ่ง
อ่า
ตันขึ้น
อ่า
เราก็เลยต้องหาพ่อพันธุ์ที่
อ่า
ทรง ตัวใหญ่หน่อย
ครับอ๋อ
<laughs> น้ำหนักเยอะหน่อยอย่างนี้ครับมาพัฒนา
อ่าอ่า ครับ
จากควายบ้านๆเราน้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยกิโลมันก็จะพัฒนามาได้ถึง แปดร้อย เก้าร้อยโลเกือบถึงตันได้ครับ
อืม อื ม
แต่ถ้าเราพัฒนาต่อยอดไปอีกก็คือผสมให้มันพันธุ์ใหญ่ขึ้นไปอีก
ครับครับ
หาพ่อพันธุ์ที่มันใหญ่ขึ้นไปอีก
อ่า
ครับผมพัฒนาขึ้นไปเรื่อย
อ๋อสุด สุดยอดครับเนี่ยครับ พวกเราก็ได้มีโอกาสมาเห็นควายตัวละห้าแสนครับจากบิ๊กแล้วก็ใครที่สนใจเอ่อเชื้อสนสนใจพันธุ์นี้ก็ติดต่อบิ๊กมาได้นะครับต้องขอบพระคุณบิ๊กอย่างสูงเลยขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาเจอ มาเห็นควายสวยๆนะครับอยู่ที่วาริชภูมิ
ยืนดีๆหลังหลังขาหลังขาหลัง
ใครที่สนใจก็ลอง
ขาหลังขาหลัง
กิงกังโทรศัพท์มาหาบิ๊กได้นะครับสุดยอดเลยครับก็อย่าลืมกดติดตามครับการเลี้ยงควายไทยสวยๆราคา
ขาหลังเอา เออ
เกือบล้านแหละครับ <laughs> สุดยอดครับสวัสดีครับ
ยืนยืนยืน